สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีทริคไอเดียสั้นๆง่ายๆ การใส่ห่วงเชือกเข้ากับห่วงกุญแจโดยที่ไม่ต้องง้างห่วงกุญแจออกนะครับ เราจะใส่แบบไหนเดี๋ยวมาดูกัน ให้เราเอา ห่วงเส้นเชือกนะครับ มาสอด ใต้ห่วงกุญแจแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็พับครึ่งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็จะ กดห่วงลงแล้วก็ จะทำการรูดเชือกลงมา ตามห่วงนะครับ นี่ครับก็เข้าห่วงกุญแจได้แล้ว ถ้าเราจะเอาออกนะครับ เราก็พลิกห่วง ขึ้นมาอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาห่วงลง แล้วก็รูดเชือกลงมา เชือกก็จะออกได้แล้วแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ใส่ไม่ยากนะครับ ลองไปทำดูกันได้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มานำเสนอทริคเล็กๆน้อยๆให้เราชมกัน ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ